สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone and welcome to ตุ๊กตาสาวลาวเรียนไทย or ตุ๊กตา Channel. Today I talk about เกี่ยวกับสิ่งที่หนูได้เจอนะคะ ซึ่งวันนี้หนูอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว แต่ว่าวันนี้คือหนูอะไม่ค่อยสบาย ใช่ค่ะ หนูไม่ค่อยสบาย ก็มันเป็นร้อนๆหนาวๆ มันก็เป็นไข้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะพยายามพูดกระชับให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อม อันนี้ไม่ได้อมขนมนะคะ แต่ว่าเป็นอมยา เพราะว่ามันเจ็บคอ เวลาที่หนูกลืนน้ำลายมันเจ็บคอนะคะ เดี๋ยวเติมลิปก่อน เรื่องของวันนี้ที่จะมาเล่านะคะ ตามหัวข้อคลิปเลย ซึ่งผู้ใหญ่ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาก็น่าจะเป็นอายุน่าประมาณ 40-50 แล้วนะคะ ไหว้หนู หนูตกใจมาก หนูรับไหว้แทบไม่ทันเลยค่ะ เออก่อน จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เกิดขึ้นที่วัดใหม่ทองเสนที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งหนูเองอ่ะ ก็กำลังแบบช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการหล่อเทียน ก็ช่วยงานในวัดเนี่ยแหละ แล้วก็มีป้าคนหนึ่งเขาเดินมา หนูไม่เคยแบบมีอยู่ๆแล้วมีใครมาไหว้ มันไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ซึ่งหนูก็ตกใจมากว่า เฮ้ย ป้าเขามาไหว้หนูทำไมอย่างเงี้ย หนูตกใจ เพราะคือที่ประเทศไทยอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าร้านใดร้านหนึ่ง หรือว่าเข้าแบบไปใช้บริการอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ เข้าไปทำธุระในแบบสถานที่ต่างๆเนี้ย ก็จะแบบมีคน เขาเรียกว่าอะไร พนักงานอย่างเงี้ย ก็จะแบบไหว้สวัสดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรใช่ไหมคะ อันนี้ก็เข้าใจ แต่หนูอะตกใจอย่างหนึ่งคือป้าเขาอะ เขาเรียกป้า คือป้าเขาอะอยู่ๆแล้วก็ไหว้หนูแบบ สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีอย่างนี้เลย คือหนูอะตกใจ หนูอะรับไหว้แทบไม่ทันเลย คือแบบเนี่ย สวัสดีค่ะ ต้องแบบพูดแบบค้างๆเลย เพราะว่าหนูรับไม่ทันว่า รับไม่ทันจริงๆค่ะ รับไหว้ไม่ทัน เพราะว่าคือตกใจว่า เอ้ย ทำไมไหว้หนูทำไม มันแบบ มันไม่ใช่แบบว่าหนูเข้าไปใช้บริการอะไรต่างๆ แต่เขาก็ไหว้หนูอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณป้าก็ถามว่า อันนี้ทำยังไงเหรอคะ อย่างเงี้ย คุณป้าเขาก็ถาม หนูก็ให้คำแนะนำไปว่า การหล่อเทียนต้องเอาตามปีเกิดแล้วก็ไปวางใส่แท่งหล่อเทียนนะคะ อะไรประมาณเนี้ย คือแบบหนูตกใจมากเลยค่ะ แล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่า หนูไม่เคยแบบ ไม่เคยมีใครไหว้อย่างนั้นไงแบบไม่เคยแบบเจอผู้ใหญ่ไหว้ก่อน ปกติก็ไหว้ผู้ใหญ่ก่อนอยู่แล้ว เพราะว่า อันนี้ก็เป็นคำสอนของ FC ที่ ช่วงมาไทยใช่ไหมคะ FC ก็สอนว่า เออเนี่ยคือแบบเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่ใช่ไหมเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่ เจอผู้อาวุโสกว่า ก็ให้ไหว้เขาก็ไม่ได้ว่าให้ไหว้มั่วๆแต่ว่าก็แบบไหว้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนูเองก็แบบ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทของประเทศไทยจาก คนไทยที่สอนหนูนะคะ และหนูเองก็รู้สึก ดีอย่างหนึ่งที่ว่าคือคนไทยอ่ะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับการไหว้มากๆ ใช่ค่ะ คนไทยคือแบบ ถ้าพูดตามตรงคือมารยาทดีมากๆ เอาพูดจริง ๆ คือเด็กไทยค่อนข้างที่จะมารยาทดีมากๆเลย เพราะหนูสังเกตดูว่าเวลาที่คุณครูเดินผ่านอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะไหว้สวัสดีค่ะไหว้อย่างเงี้ยบางคนไม่พูดก็ไหว้สวัสดีเวลาที่แบบ คุณครูเดินผ่าน อาจารย์เดินผ่านอย่างเงี้ย ก็จะไหว้แบบทำความเคารพนะคะ ซึ่ง แล้วก็ ไหว้ตอนเช้าอย่างเงี้ยแบบถึงแม้จะเจอกันทุกวัน แต่ก็ไหว้สวัสดีกันทุกวัน มันเป็นอะไรที่แบบดูแล้วมันน่ารักดีค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูอยู่บ้านเนาะอยู่ในชนบทอย่างเงี้ยคือแบบก็ไม่ได้แบบค่อยไหว้เลย บางทีแบบหนูจะไหว้แบบญาติพี่น้องมาหา คือหนูจะไหว้อย่างเงี้ยหนูก็แบบ คิดแล้วคิดอีกว่าหนูจะไหว้ไหม เออแบบบางทีก็คิดไปคิดมาก็อายไม่กล้าไหว้ แต่พอมาอยู่ที่ไทยนี่คือได้ไหว้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งแบบเป็นคำสอนของ FC ว่าการไหว้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบทำให้ผู้ใหญ่รักแล้วก็เอ็นดูด้วย แต่ก็ไม่ได้ไหว้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ทุกคนไหว้แบบรู้จักกาลเทศะในการไหว้ค่ะ ซึ่งหนูเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ มาอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะมาเรียนที่ไทยมันได้เห็นหลาย ๆ อย่าง มันได้เห็นหลาย ๆ อย่าง มันก็เลยทำให้หนูแบบความคิดเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน คือหนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนอะเวลาที่แบบว่าเราไปอยู่ที่อื่น ๆ ที่ต่าง ๆ อย่างเงี้ย มันเวลาเราเจอเรื่องราว เยอะแยะมากมาย มันจะทำให้ความคิดของเราเปลี่ยน เออตาหนูก็ไม่ไหวละตาจะหลับละ แล้วหนูก็แค่อยากจะมาบอกว่า หนูเห็น แล้วก็เป็นประสบการณ์ มันเป็น อะไรที่แบบหนูคิดว่าคนไทยเขาไม่ได้จำแนกว่าเฮ้ยเป็นเด็กนะ เราเป็นผู้ใหญ่เราไม่ว่าหรอกเด็กอะไรประมาณเนี้ย บางคนก็ไม่ยอมเสียเปรียบใช่ไหมคะอะแต่พอหนูเจอแบบเนี้ยคือมันทำให้หนูรู้ว่าคือ เขาคือแบบดีมาก เวลาที่คนไทยจะถามอะไรก็ตามอย่างเงี้ย คนไทยก็จะพูดตลอดว่า สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ เนี่ย น่ารักมาก แล้วหนูก็ติดจากคำแบบ ติดจากคำพูดแบบเนี้ย มาจากคนไทย ใช่ค่ะ คือเวลาที่เราจะถามทางใช่ไหมคะ คนไทยก็จะแบบบางทีผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่เวลาเห็นหนูใช่ปะ คือแบบบางทีเขาเข้าไปมหาลัยแล้วเขาไม่รู้จักทางไป คือแบบมาครั้งแรกเงี้ย มาติดต่อเรียนอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่ารู้แหละว่าผู้ใหญ่กว่าหนู แล้วเขาก็จะถามหนู สวัสดีค่ะเงี้ย เขาไหว้สวัสดีก่อนเลยว่า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถามทางได้ไหมคะ ตึกนั้น ตึก NTC ตึกเนี้ยไปทางไหนคะ ตึก A ตึก B ไปทางไหนเหรอคะ อย่างเงี้ย พอดีพี่มาติดต่องานนั้นงานนู้นงานนี้ ซึ่งหนูเองโดยที่ว่าเป็นนิสิตใน มจร เนาะ ก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ก็แนะนำพี่เขาไป ซึ่งหนูมองว่ามารยาทดีมากๆค่ะ ใช่ หนูมองว่าเด็กสมัยเนี้ย คือแบบหมายถึงคนไทย หมายถึงแบบที่เห็นมา คือส่วนมากจะแบบมารยาทดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็เห็นหลายๆอย่างในเมืองไทยใช่ไหมคะ เห็นว่าคนไทยก็ช่วยเหลือกันดีมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สิ่งที่หนูประทับใจมากๆ ก็คือแบบคนไทยก็คอยช่วยเหลือหนู ช่วยเหลือคนลาวอย่างเงี้ย ก็แบบทำให้หนูเห็นแล้วหนูก็แบบดีใจที่ว่าประเทศไทยก็ช่วยเหลืออย่างเงี้ย คือเขาช่วยเขาก็ไม่ได้หวังแบบผลตอบแทนอะไร คือแบบช่วยก็ช่วยด้วยความที่ว่ารักเอ็นดูอะไรประมาณนี้ ก็คือช่วย ช่วยโดยที่แบบว่าไม่ได้มีข้อแม้ที่จะคิดว่าเราหวังผลตอบแทนนะอย่างเงี้ย ก็ไม่นะคะทุกคน เพราะว่าหนูเองก็พูดตามตรงอะเนาะ คือถามว่าเจอเรื่องมันไม่ดีไหม มันเจอค่ะทุกคน เรื่องไม่ดีก็เจอ แต่หนูก็ไม่อยากจะออกมาเล่า เพราะว่าคือบางเรื่อง เรื่องของบางเรื่องอะ มันไม่ควรเล่าจะดีกว่าใช่ไหมคะ เคยเจอเรื่องไม่ดี เคยเจอแบบพวกลามกบ้าง เวลาที่แบบเดินทางไปไหนมาไหนเงี้ย มันก็เจอค่ะ มันเจอหมด มันก็มีหลายรูปแบบในการเจอนะคะ แท็กซี่ก็เคยเจอ แต่ว่ามันก็เจอในหลายๆรูปแบบนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นบทเรียน แล้วก็เป็นประสบการณ์ของการเดินทางของการไปไหนมาไหนด้วยนะคะ แต่ว่าก็อะไรที่ไม่ดีก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวไว้ ไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนก็ตามนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือการที่เรามีมารยาทคือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าคนไทยเขาไม่ได้จำแนกว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องแบบ ต้องไปไหว้เด็กนะอย่างเงี้ย ก็คนไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นไง แล้วหนูเจอมาคือ เวลาเจอคนไหว้อย่างเงี้ย คือบางทีหนูตอบรับแทบไม่ทันเลยนะคะ ซึ่งคนไทยบางคนก็แปลกว่าหนูเป็นคน laos ใช่ไหมคะ คือคนไทยอ่ะ หนูเคยไปโรงเกลือแล้วหนูไปแบบซื้อน้ำ ใช่ ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำ เดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้ทุกคน น่าจะเคยเจอมั้ง <laughs> โอเค คือหนูไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำในร้านหนึ่งในโรงเกลือ โรงเกลือทุกคนน่าจะรู้ที่อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลจากมหาลัยหนู เพราะว่ามหาลัยหนูก็ติดกับปทุมธานี ใช่ค่ะ อำเภอวังน้อย ตำบลลำไทนะคะ ก็คือหนูไปซื้อน้ำแล้วหนูก็ไม่ได้เอาหลอดมา แล้วหนูไปซื้อน้ำมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกว่า เออเนี่ยลืมเอาหลอดนะ แล้วหนูก็กลับไปที่ร้าน หนูก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปเอาหลอดเนี่ย เราต้องได้เสียตังค์เพิ่มไหม พอหนูไปถึงที่ร้านปุ๊บ คือตอนที่หนูไปซื้อน้ำอ่ะ หนูก็พูดคุยกับเพื่อนเป็นภาษา laos ซึ่งหนูก็รู้แหละว่าเจ้าของร้านอ่ะ รู้ว่าพวกหนูเป็นคน laos เพราะพวกหนูคุยกันเป็นภาษา laos แล้วคน laos ก็เยอะด้วยแถวๆนั้นอ่ะ คน laos ก็เยอะด้วย ใช่ค่ะ แล้วหนูก็ไปซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำแล้วทีเนี้ยแล้วหนูก็เพื่อนบอกว่า เอ้ยไปเอาหลอดดิ ไปแบบเออไปเอาหลอดดิ แล้วหนูก็คิดในใจว่า เอ้ยถ้าสมมุติว่าไปเอาหลอดใช่ไหม หนูก็ต้องแบบเสียตังค์อีกเพิ่มอีกหรือเปล่า บาท 2 บาท 5 บาทก็ว่าแล้วแต่ไป หนูก็แบบไปถึงร้านปุ๊บ ร้านที่ไปซื้อน้ำแล้วหนูก็ไหว้ สวัสดีค่ะพี่ แล้วก็ไหว้อย่างเงี้ยแหละ หนูว่าสวัสดีค่ะพี่ แล้วหนูก็พูดภาษาไทย พี่เขาก็งงว่า เออ อีนี่ทำไมพูดภาษา laos ทำไมพูดภาษาไทยอยู่ได้ แล้วหนูก็สวัสดีค่ะพี่ คือหนูอยากจะถามว่าสามารถหยิบหลอดได้ไหมคะ หรือว่าเราต้องเพิ่มตังค์ไหมคะ แล้วพี่เขาบอกว่าอุ๊ยไม่ได้เพิ่มเลยน้อง ไม่ได้เพิ่มเลย ไม่ได้เพิ่มเลย คือเอาไปได้เลยจ้ะอย่างเงี้ย เออหนูก็หยิบมา หนูบอกว่าพี่คะหนูเอาสองหลอดนะคะ เออสองหลอดสองอัน แล้วหนูก็ขอบคุณนะคะพี่แล้วหนูก็ขอบคุณอีกรอบ พี่เขาก็แบบรับไหว้แทบไม่ทันเลย แล้วหนูก็กลับมาเอาหลอดให้เพื่อนแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็จะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนก็จะไปเข้าห้องน้ำแล้วหนูก็ไม่มีตังค์แลกเหรียญเพราะหนูมีแค่แบงค์คือไปเข้าห้องน้ำมันต้องใช้เหรียญประมาณ5 บาท ใช่ ใช้เหรียญ5 บาทเข้าห้องน้ำแล้วหนูอ่ะมันมีเหรียญบาทอยู่ แต่ว่ามันเหรียญบาทมันใช้ไม่ได้ มันต้องแบบเป็นเหรียญ5 บาทเท่านั้น แล้วหนูก็มีแบงค์20แล้วหนูก็ไปแลกตังค์กับพี่ร้านเดิมเหมือนเดิม หนูก็ว่าโอ้พี่คะขอโทษอีกรอบนะคะ คือหนูขออนุญาตแลกตังค์มีตังค์ให้แลกไหมคะ ขอเหรียญ5แบงค์20อะไรวันเนี้ย คือพี่เขาก็แล้วหนูก็ขอบคุณแล้วก่อนที่หนูจะออกจากร้าน พี่เขาบอกว่ามีแล้วพี่เขาก็แลกก่อนที่หนูจะออกจากร้าน พี่เขาก็บอกว่า เฮ้ยน้องเป็นคน laos เหรอ อ่ะพี่เขาก็ถามประมาณนี้ แล้วหนูก็ตอบว่าใช่ค่ะหนูเป็นคน laos ค่ะ แล้วพี่เขาก็พูดกลับมาว่า เฮ้ยหนูเป็นคน laos จริงปะเนี่ย พี่เขานึกว่าเป็นคนอีสานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เป็นคนไทยใช่ไหมโกหกไม่ได้นะอะไรประมาณนี้หนูก็บอกว่าอุ้ยเป็นคน laos จริง ๆ ค่ะอะไรประมาณเนี้ยหนูมาเรียนที่ไทยอะไรประมาณนี้หนูก็พูดประมาณนี้แหละ แล้วหนูก็พูดว่าเป็นคน laos นี่แหละ เป็นคน laos นี่แหละนี่สำเนียงกับคน laos หนูก็พูดประมาณนี้ แล้วพี่เขาบอกว่ามารยาทดีมากเลยหนูอะไรประมาณนี้พี่เขาก็ชมว่ามารยาทดีมากๆ แล้วมันก็แบบเป็น เป็นแบบ เขาบอกว่า มารยาทดีมากๆเลยมารยาทดีมากๆเลยพี่นึกว่าคนไทยแล้วนะตอนแรกก็เห็นพี่ก็ว่าเออภาษาก็น่าจะเป็นภาษาอีสานภาษา laos อย่างเงี้ยพี่เขาก็แบบครึ่งๆกลางๆไม่ได้เต็มร้อยว่าจะเป็นคน laos อย่างเงี้ยพี่เขาตอนแรกคิดตอนที่แบบได้ยินหนูกับเพื่อนคุยกันใช่ไหมคะพี่เขาบอกว่าพอมาเห็นหนูแบบไหว้ไหว้อย่างเงี้ยคือพี่ก็คิดว่าโอ้คนไทยแหละอะไรประมาณนี้พี่เขาคิดประมาณเนี้ยแล้วพี่เขาก็เลยตัดสินใจถามว่าเออหนูเป็นคน laos เหรออะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยว่าเออเป็นคน laos หรือเป็นคนไทยหนูก็บอกว่าหนูเป็นคน laos ค่ะพี่เขาบอกว่าเอ้ยมารยาทดีมากๆเลยหนูน่ารักมากๆอะไรประมาณเนี้ยคือก็ ชมใช่พี่เขาก็ชมว่าเอ้ยน่ารักดีแบบมารยาทดีมากๆเลยพี่นึกว่าเป็นคนไทยเลยนะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยพูดไทยก็เก่งด้วยอะไรประมาณนี้พี่เขาก็ชมหนูก็ เขินๆแล้วก็เดินออกมาจากร้านขอบคุณแล้วก็เดินออกมาจากร้านนะคะทุกคนแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำคือในประเทศไทยนะคะทุกคนก็ในการเดินทางก็สะดวกสบายเนาะแต่หลักๆหนูก็อยู่ที่มจรใช่ไหมคะก็จะชอบไป โรงเกลือแล้วก็โลตัส ซึ่งหนูมีกล้อง GoPro ซึ่งหนูก็ยังไม่ได้เอา GoPro ไปซ่อมเลยหนูคิดว่ากลับไปครั้งนี้แหละจะลองเอา GoPro ไปซ่อมดูว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนั้นหนูไปสุพีมหนูลืมเอากล้องไปซ่อมไม่รู้ว่าสุพีมมันมีไหมถ้าคิดว่าโลตัสนวะโลตัสนวนครมันน่าจะมีหนูก็อยากจะเอา GoPro อะไปซ่อมเพราะว่าอยากเอามาใช้งานให้ได้แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะโอเคไหมและหนูอยากรู้ว่าอยู่ที่โลตัสนวะมันมีหรือเปล่าตรงที่แบบซ่อมโทรศัพท์ซ่อม GoPro พวกเนี้ยคือหนูอยากจะถามทุกคนทุกคนก็ช่วยตอบหนูด้วยนะคะเพราะเผื่อแบบว่าทุกคนอาจจะอยู่ณจุดนั้นด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะหนูก็ไม่ค่อยสบาย <sighs> นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าให้ทุกคนฟัง อ้วนจริงๆวันไหนไม่มีเรียน เหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้มันแบบเหนื่อยๆเพลียๆร้อนๆหนาวๆ อากาศมันแปรปรวนเนาะแบบมันฝน มีลมมีฝนมีอะไรต่างๆทางบ้านหนูก็ดำไร่ดำนาแล้วละเด็กทุกคนใช่ค่ะทางบ้านหนูดำไร่ดำนาแล้วแต่ว่าอีสานก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งหนูว่าน่าจะเสร็จแบบพอๆกันเพราะว่า มันทำนาปีเหมือนกันมันก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่ แต่บางที่เขาก็ อุ้ยมีซินแตมอีก
ใช่เอามาแต่บ้านซื้อที่ไหน
สวย โลเกลือมีโคตรเยอะเลยนะ
อืม
<sighs> เดี๋ยวก็มีงานรับน้องของชมรม laos ด้วยนะคะแล้วหนูเองก็จะได้ไปทัศนศึกษาแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปไหมเอ้ยทัศนศึกษาไปร่วมกิจกรรมนะคะเยาวชน โขนออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะ เอว เราต้องเปลี่ยนแล้วเราต้องใส่กระโปรงไปเพราะเราขี้เกียจซักผ้าที่นู่น ตาก็เป็นสองชั้น <sighs> เหนื่อย
สิ้นแต้มไปมหาลัย
เลย ใส่ซิ่นแต้มไปมหาลัยเลย มักได้ใส่ซิ่นแต้มมันฮัดหุ่นดี เอาซิ่นแต้มไปตัดเฮ็ดเสื้อเฮ็ดกระโปรงงามๆ
รู้สึกมันอยู่บ้านเลยใส่ซิ่นแต้ม อยู่บ้านเลยใส่ซิ่นแต้ม
แต่อยู่บ้านเฮาแทบจะบ่ได้ใส่เลย
บ่ได้ใส่ ใส่ได้
น้ำมูกก็ไหลเป็น โอ๊ย บ่สบายแฮง โอเคทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ส่วนหนูก็จะดูแลสุขภาพตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ดีใจนะคะที่ได้มาเรียนที่ไทย หนูคิดถึงบ้านค่ะ วันนี้คิดถึงบ้าน วันนี้หนูเหนื่อย แล้ววันนี้หนูไม่ค่อยสบายด้วย ตั้งแต่เช้า แล้วหนูก็คิดถึงบ้านมากๆ จะกอดแม่มากๆเลย แต่ไม่อยากโทรหาแม่ ถ้าสมมติว่าโทรตอนนี้ใช่ไหมคะ หนูก็จะร้องไห้แน่ๆเลย บางคนบอกว่า มาเรียนไกล ถ้าจะร้องไห้คิดถึงแม่ ทำไมต้องมาเรียนที่ไทย ก็อยากจะบอกนะคะว่า มันคืออนาคต มันต้องมาค่ะ แต่ก็คิดถึงไง หนูเป็นผู้หญิงด้วย ขี้อ่อนแอ <laughs> ขี้ร้องไห้ เจ้าแม่น้ำตาค่ะ <laughs> แล้วก็เวลาเรียนใช่ไหมคะ แล้วมันแบบเวลาที่เราไม่สบาย เวลาที่หนูบ่สบายนะ แม่ก็จะคอยดูแลใช่ไหมคะ แบบคอยเช็ดตัว คอยพาไปหาหมอ ไปซื้อยาให้ แต่หนูอะเคยน้อย หนูอะเคยคิดน้อยใจตอนโตว่า ตอนที่อยู่กับแม่แล้วแม่ไม่สบาย หนูก็คิดว่า ทำไมหนูไม่ดูแลแม่บ้าง เหมือนที่แม่ดูแลหนู คิดแบบโกรธตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงไม่แบบดูแลแม่บ้าง ทั้งๆที่ตอนนั้นก็อยู่กับแม่ ทำไมแบบแม่ไม่สบาย ทำไมไม่ไปซื้อยาให้แม่ ทำไมไม่แบบถาม ทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วมีวันหนึ่งแม่บอกว่า เวลาที่ลูกไม่สบาย เวลาที่ แม่ก็คอยดูแลถามเอายาให้ แล้วแม่ก็พูดขึ้นว่า แล้วตอนที่แม่ไม่สบายทำไมไม่มีใครดูแลแม่ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนั้นน่ะ หนูไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าแม่หรอก แต่หนูอะแอบมาร้องไห้ในห้องน้ำ เพราะว่า หนูแค่คิดว่าทำไมหนูไม่ดูแลแม่ จากนั้นมาหนูก็คอยแบบถามแม่แม่ไม่สบายก็จะแบบดูแลแม่ตลอด ตั้งแต่แม่พูดวันนั้นทำให้หนูเปลี่ยนไปเลยค่ะ เวลาที่หนูไม่สบายหนูจะคิดถึงแม่มากๆ <laughs> ไม่มีใครดูแล แล้ว หนูก็ได้กลับไปกอดแม่ เพราะว่า ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กลับไปบ้านกี่ครั้ง เพราะว่าปีนี้ก็เรียนด้วย ปีที่แล้วกลับไปหาแม่ตั้งสามรอบ สามรอบสี่รอบได้แม่มาหาบ้าง แต่ว่า ปีนี้หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้กลับไปหาแม่ในช่วงไหน ถ้าปิดเทอมช่วงกลางๆปีอย่างเงี้ย ก็คงไม่ได้กลับ เทอมหลังจากที่สอบเทอมหนึ่งเสร็จ คิดว่าน่าจะไม่ได้กลับ น่าจะกลับช่วง สอบปิดเทอมยาว ปิดเทอมใหญ่นู่นหนูน่าจะได้กลับ นั่นแหละ ซึ่งแบบเราเริ่มโตขึ้น ความคิดเราเปลี่ยนไป งานการเริ่มเยอะ เรียนเริ่มหนัก มันก็แบบ หลายๆอย่างใช่ค่ะ มันต้องแบบ หางานทำเงินดูเอยหาเงินทำงานหางานทำทำงานทำ YouTube ด้วยหาตังค์ด้วย แล้วก็เรียนด้วยทุกคนมันทิ้งทางใดทางหนึ่งบ่ได้นะทุกคน ใช่แหละ สู้ๆนะคะ ทุกคนก็สู้ๆเช่นเดียวกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เต็งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยว ร้อน <laughs> บางทีร้อนๆบางทีหนาวๆโคตรแปลกตัวเองเลย โอเค เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็มาเล่า ประสบการณ์สิ่งที่ได้เจอเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ฟังกัน เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย